สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะครับสวัสดีที่เข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ เป็นช่วงเวลาเหมือนเดิมนะครับที่ผมจะมาให้ในช่วงเวลานี้นะครับก่อนที่รัฐบาลไทยจะออก นะครับประมาณนะครับ10วัน นะครับประมาณ9วัน10วันนะครับผมก็จะได้ชุดเลขชุดลอตเตอรี่นะครับสำหรับใครที่รอนะครับก็วันนี้เจอกันแน่นอนนะครับเลขชุดต่อไปนี้บอกได้เลยว่าดังแน่นอน นะครับแชร์แล้วค่ะสวัสดีความรวยสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับทั้ง300กว่าคนที่เข้ามาแล้วนะครับเลขชุดนี้นะครับผมบอกเลยนะฮะว่า ในอนาคตนะครับดังแน่นอน นะครับเลขชุดนี้ที่ผมจะให้ต่อไปนี้นะครับในอนาคตเนี่ยจะหายาก นะครับใครที่จะหยิบจับไว้ได้นะครับผมบอกเลยนะครับวันนี้ห้ามพลาดสวัสดีค่ะแชร์และค่ะขอบคุณมากครับคุณดาวรุ่งนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีคุณสมหวังนะครับคุณออมสินสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับ คุณวิเชษนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีนะครับคุณจินดาสวัสดีจ้านะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เสียงผมอาจจะแปลกไปหน่อย นะครับเพราะว่าเป็น ปากแตกนะครับนะออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับจะขำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าผมปากแตกนะครับยิ้มเนี่ยจะเจ็บปากมากนะครับเพราะฉะนั้นจะพูดเหมือนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณบุตรสบานะครับสวัสดีด้วยนะครับนะปังปังจ้านะครับงวดนี้ผมบอกเลยนะครับเลขที่ผมจะให้ต่อไปนี้นะครับผมบอกเลยว่าดังแน่นอน นะครับดีไม่ดีอาจจะดังแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าผมจะรีบให้แล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะฮะสำหรับ620คนนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับวันนี้ขอคนละ1แชร์เหมือนเดิมนะครับใครที่มีกลุ่มนะครับรบกวนแชร์ลงกลุ่มให้ผมหน่อย นะครับแบ่งปันแนวทางหน่อยนะครับแบ่งปันแนวทางให้คนอื่นด้วยนะครับ มีเวลาไปหาล็อตแน่นอนนะครับสวัสดีครับคุณวรรณานะครับ เหมือนเราจะไม่ได้เจอกันนานนะครับเมื่อวานผมก็ไลฟ์สดลาวพัฒนาไปนะครับแต่ว่าก็ ช่วงนี้ผมเดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับช่วงนี้เดินทางค่อนข้างบ่อยแล้วก็จะ ไม่ค่อยว่างมาไลฟ์สดเลยนะครับแต่วันนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องมาไลฟ์สดให้เพราะว่าคนทักมาเข้ามาเยอะมากนะครับบอกว่าอาจารย์ เมื่อไหร่จะให้ชุดลอตเตอรี่นะครับ นะมันถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องให้นะครับผมก็เลยโอเคนะครับนะเมื่อวานของ เมื่อวานจริงๆจะให้แต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่าผมเดินทางนะครับไม่ว่างนะครับแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากนะครับคุณรัศมีนะครับบอกว่าขอดาวโจนส์ค่ะนะครับเดี๋ยวผมให้รัฐบาลใส่ เดี๋ยวผมให้รัฐบาลไทยเสร็จเดี๋ยวผมจะให้ดาวโจนส์แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดาวโจนส์ทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับผมขอคนละ1แชร์หน่อยนะครับแชร์ลงตินะครับนั่นก็คือย้อนหลัง40ปีเนี่ย20ปีนะครับ ย้อนหลัง20ปีเนี่ยนะครับของงวดวันที่16มีนาคมนะครับ ออกเบิ้ลทั้งหมด4ครั้งนะครับ ออกเลขเบิ้ลเนี่ยทั้งหมด4ครั้ง นะครับ เลขเบิ้ลทั้งหมด4ครั้งแล้วงวดล่าสุดนะครับก็คือของปีที่แล้วงวดวันที่16มีนาคมนะครับของปีที่แล้วนะครับเลขออกเบิ้ลนะครับเลขออกเบิ้ลด้วย42219งวดที่แล้ว นะครับงวดของปีก่อนนะวันที่16มีนาคมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับนะออกเบิ้ลทั้งหมด4ครั้งจาก20งวด20ปีย้อนหลังนะครับแล้วงวดล่าสุดของปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือวันที่16ปี2564นะครับออก42219นะครับแล้วออกตองด้วย1ครั้งนะครับ เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะครับเลขออกตอง1ครั้งตอง2ด้วย นะครับ เลขออกตอง2ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับจากสถิตินะครับที่ผมดูมาให้นะครับเลขที่ออกบ่อยที่สุดนะครับจะเป็นเลข3เลข6เลข2นะครับ362นะครับออกบ่อยที่สุดแล้วนะครับ20งวดนี้นะครับออกทั้งหมด14ครั้งนะครับ นะวันนี้ผมเอา สถิติมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับเผื่อทุกท่านนะครับจะเป็นแนวทางนะครับจำไว้นะครับว่าเลขที่ออกบ่อยที่สุดนะครับ3 6แล้วก็2นะครับออกทั้งหมด14ครั้ง20ปีย้อนหลังนะของงวดวันที่16มีนาคมนี้นะครับ20ปีย้อนหลังนะครับเลขออกบ่อยสุด362นะครับออกเลขละ14ครั้ง นะครับ นะวันนี้ผมเอาสถิติมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่าน 1,700 คนที่ดูตรงนี้นะครับผมไม่ได้คิดเลขออกมาเองนะผมดูจากสถิติทั้งนั้นนะครับผมดูจากสถิติและก็วิเคราะห์มาให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขล่างเลขบนเลขชุด3ตัว นะครับผมเอามาวิเคราะห์ให้ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมคำนวณมาให้แล้วนะครับทุกท่านไม่ต้องคำนวณเองแล้วกดเพิ่มเพื่อนแล้วทักไปขอเข้ากลุ่มได้เลย นะครับตามนี้นะครับส่วนเลขชุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าทุกท่านอยากหมุนเลข3ตัว ทุกท่านจับคู่เองได้สำหรับใครที่อยากไปจับลอตเตอรี่นะครับมันจะเป็น1415นะครับ นะ1415และก็45นะครับตามนี้เลย นะครับ นะอาจจะมีมาเห็นส่วนเลข4858มีแค่นี้พอนะครับ นะ โอเคไหม นะครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่า นะครับ รวยขึ้นมานะครับ ชอบ58ค่ะนะครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาให้ผมทีนะครับผมจะรู้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพจไปด้วย นะครับเวลาผมไลฟ์สดรอบหน้าจะได้ไม่พลาดนะครับกดติดตามเพจไว้หรือว่าดาวไว้หรือว่ากดติดตามเพจไว้เลย นะครับ